ไปส่องกล้องก็ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้ติดเชื้อ H. pylori ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็ไม่เจอ มีเรอเปรี้ยวแน่นท้อง อาหารไม่ย่อย เป็นอยู่แบบนี้นานมาก เป็นปัญหาหนักใจที่หมอว่าหลายคนเจอ คือแก้ยากแต่หายได้ ถ้าทำถูกทาง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้แอบมาเล่าประสบการณ์ของคนใกล้ตัว ใครเป็นแบบนี้อยู่บ้าง เรอเปรี้ยวแน่นท้องอาหารไม่ย่อย ได้ยามากินก็เหมือนจะดีขึ้น แต่พอหยุดยาก็เอากลับมาเป็นอีกละ ที่มาเล่าปัญหาเนี้ย เพราะว่าคนใกล้ตัวหมอเป็นเยอะมาก แม่เป็น พี่สาวเป็น ล่าสุดผู้ชายของฉันก็เป็น นี่แอบกลัวเหมือนกันนะว่ามันจะถึงคิวเราเมื่อไหร่ เพราะพฤติกรรมเรากับเขาใกล้ๆกันหรือครอบครัวเดียวกันนึกออกใช่ไหมคะ ความน่าตกใจก็คือไปส่องกล้องก็ไม่ได้เจอปัญหาว่ามีการแบบติดเชื้อ H. pylori ปกติคนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอาหารสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการที่มีเชื้อที่ชื่อว่า H. pylori นะคะในกระเพาะอาหาร อย่างของแฟนหมอก็คือคุณหมอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเลยนะ แต่มันก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะพอไปตรวจซ้ำก็คือพยาธิสภาพใดๆอะค่ะดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่าอาการกลับดูทรงๆอะเหมือนพอหยุดยาก็กลับมาเป็นอีก ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็ไม่เจอปัญหาอะไร ตรงนี้ทางคุณหมอเองก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของ gut microbiome นะคะ ซึ่งหมอก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ gut microbiome มาสักระยะแล้วล่ะเนาะเพราะเราก็หันมาอินกับ probiotic เพราะว่าหลายๆอย่างอันนี้พูดถึงแม่กับพี่สาวด้วยนะ เป็นอาการที่คลุมเครือ มันเหมือนกับหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้ เรากลับมาที่ gut microbiome ก่อนคืออะไร ก็คือสมดุลของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเนี่ยแหละค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อโรคหรือเชื้อชนิดร้ายเนี่ยมีมากกว่าเชื้อชนิดดีทำให้เกิดปัญหาในระบบทางเดินอาหารทันที ถึงกินยาเนี่ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันเป็นการบรรเทา แต่ว่าหลายๆงานวิจัยอ่ะพูดถึงว่าการดูแลด้วย probiotic เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่มาช่วยลดที่ต้นเหตุได้จริงๆ พอคนในครอบครัวเป็นเราก็เป็นห่วงไหมก็กลายมาเป็นงานของเรา เพราะว่าการเลือก probiotic นี่แหละมันมีเยอะเหลือเกินในท้องตลาด วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ในมุมมองที่แบบดูแลคนที่เรารักนะคะว่าจะต้องเลือก probiotic ยังไงสำหรับคนที่ต้องการดูแลเกี่ยวกับ microbiome มองเป็นสายนี้อยู่แล้วนะมันก็เสาะแสวงหาเพราะว่าคนที่เรารักเนี่ยต้องกินทั้งบ้านเลย อันนี้คือเล่านะไม่ได้มาขายของหรืออะไรใดๆแต่รู้สึกว่าอยากจะทำคลิปเพื่อมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยเพราะว่าแฟนหมอลองหลายยี่ห้อจริงๆ มารู้สึกดีขึ้นอ่ะกับ nifta คือยอมรับว่า nifta เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำอาหารเสริมดีหลายตัวหมอเองก็กินเขาอยู่หลายตัวคุณก็เห็นใช่ไหมคะโดยเฉพาะ probiotic เป็นอาหารเสริมที่เอาใจยากสุดๆ คือเอาง่ายๆว่าเราจะต้องน็อกให้เขาอยู่ในกล่องอาหารเสริมเนี่ยโดยที่ทำยังไงก็ได้ให้เขายังมีชีวิตรอดไปจนถึงลำไส้อะพอมานั่งศึกษาจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเออสามข้อดีของ nifta probiotic เนี่ยนะคะว่าเออเขาดียังไง สูตรนี้จะชื่อ nifta probiotic APPLE CIDER Vinegar นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คุณคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น nifta แต่ควรจะมีคุณสมบัติแบบที่หมองว่าเนี่ยค่ะอันแรกก็ควรจะมีเทคโนโลยีอะไรสักอย่างที่มาทำให้เชื้อเนี่ยสามารถมีชีวิตรอดไปจนถึงลำไส้อย่างของ nifta เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Micro Encapsulation นะสมัยก่อนมันจะมี encapsulation แบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมคะ มาจนถึงยุคนี้มันก็จะมี micro encapsulation แล้ว probiotic เนี่ยต้องเคลือบดีๆนะคะ อันนี้คือมีการเคลือบสามชั้น ให้สามารถที่จะทนต่อกรดในทางเดินอาหาร เขาจะได้ไม่เสื่อมประสิทธิภาพง่ายนะ เอาง่ายๆว่าเป็นวิธีการที่ทำให้เขามีชีวิตรอดไปถึงลำไส้ไปถึงจุดที่เขาสามารถที่จะเกาะแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ ข้อสองก็คือจะต้องมีทั้ง pre แล้วก็ pro ก็คือมีทั้ง พ รี ไบโอ ติก แล้วก็ probiotic เพราะว่า probiotic เขาก็คือสิ่งมีชีวิต เขาจะต้องกินอาหารเหมือนเราอะค่ะ แล้วก็ พ รี ไบโอ ติก เนี่ยเป็นอาหารของเขา ในส่วนของ probiotic เองเนี่ยก็ควรจะมีหลายสายพันธุ์ เพื่อที่จะมา action ในจุดที่เราต้องการนะ อยากให้เขามาช่วยดูแลทางเดินอาหารกระเพาะลำไส้ ก็ควรจะกินสายพันธุ์ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ nifta เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด หก สายพันธุ์คุณคุณจะมองขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ หลักๆก็จะเป็น Bifido แล้วก็แลคโตบาซิลัส เนื่องจากมีความถึกทนแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดี เขาก็จะมีกลุ่มที่ช่วยปรับ พี เอช ในลำไส้เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียก่อโรคนะคะ ในนี้ก็จะมีกลุ่มที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการขับถ่าย ใครที่มีปัญหาเรื่องสมดุลน้องสาวบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะต้องนึกถึงเรื่อง probiotic ด้วยนะ ส่วน พ รี ไบโอ ติก ก็จะเป็นตัวที่มาช่วยหนึ่งละช่วยเพิ่มกากใยนะคะ กับสองเป็นตัวที่มาเป็นอาหารให้กับเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดี แต่ต้องบอกเลยว่าหม่องชอบ พ รีไบโอ ติก ของ nifta เพราะว่าจะเห็นว่าจัดมาครบปรับตัวมัมทั้งนั้นเลยอะเห็นไหมคะว่ามีตัว จี โอ เอส แล้วก็ เอ็กซ์ โอ เอส อยู่ในกล่องเดียวกัน ซึ่งปกติเราค่อนข้างหายากอะโดยทั่วไปแล้วก็เจอ เอฟ โอ เอส นะ fructooligosaccharide หรือว่าอินูลินนะคะ แต่เนี่ยมี พ รี ไบโอ ติก สี่ตัวเลยอะคุณคุณเน้นๆหนึ่งซองหน้าตาจะเป็นแบบนี้คุณคุณเขาจะมีจุลินทรีย์อยู่ สิบพันล้านต่อ ซี เอฟ ยู นะคะ อีกอย่างเลยที่ชอบก็คือใส่ Apple Cider Vinegar มาจ้า ข้อสามนี่คือ point เลย เพราะไม่ค่อยเจอแบรนด์ไหนทำหลายคนรู้ว่า Apple Cider Vinegar มีผลต่อความเพรียวใช่ไหม แต่ข้อดีอีกอย่างสำหรับคนที่มีปัญหาท้องอืดก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นตัวช่วยย่อยนะ เพราะว่าเขาจะมีพวกกรดที่มาช่วยย่อยโปรตีนแล้วก็ไขมัน มีงานวิจัยเพิ่มเติมว่าเขาสามารถช่วยลดคอแล้วก็ลดไตด้วยนะคะนี่ขออนุญาตพูดเป็นตัวย่อ คือถ้าหมองแนะนำอ่ะหมองก็แนะนำให้กินวันละหนึ่งซองคุณ บวกกับการปรับพฤติกรรมนะ อย่าแค่ไปกินอาหารเสริมแล้วพฤติกรรมอื่นๆก็ไม่ปรับนะ อาหารเสริมไม่ใช่ยา บอกเสมอว่าอย่ากินอาหารเสริมเป็นยานะ เป็นตัวมาช่วยเสริมชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าเสริม ชงออกมาจะได้สีแบบอ่าเหลืองเหลืองเหลืองแบบสับปะรดนะคะหมองว่าเขาละลายง่ายนะ เดี๋ยวมาดูรสชาติกัน รสชาติคือสับปะรดเลย คือไม่หวานจัดไม่เปรี้ยวเกินไป กินแล้วโอเคนะคะ ในส่วนของการขับถ่ายก็คือ ใครอยากลองเดี๋ยวหมองแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ วันนี้หมดเวลาของครูยาหมองแล้ว แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าอยากให้มานั่งเมาส์มอยแบบนี้อีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะ ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้ไปแล้วนะ